สวัสดีครับวันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ เป็นรถเชฟ CAPTIVA ปี สองพันแปด นะครับ เข้ามาติดตั้งตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse นะครับกับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถภาพนะครับ การขับขี่รถนะครับ ให้ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ทางร้านการันตีให้นะครับ รถจะออกตัวได้ดีขึ้นนะครับกว่าเดิมชัดเจนเร่งแซงรถคันหน้าได้ใจนะครับ ตัวปลั๊กที่เสียบนะครับ จะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใด ๆ นะครับ อันนี้เป็น CAPTIVA นะครับ ปี สองพันแปด นะครับนี่ลูกค้าเลือกตำแหน่งติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูปลั๊กกันครับ ปลั๊กจะอยู่บริเวณ เหนือแป้นคันเร่งนี้นะครับ ดูขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็นนะครับ ตัวปลั๊กนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะดูยากนิดนึงนะครับ ก็แค่ดึงปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กของตัวกล่องคันเร่งเข้าไปแทนที่นะครับ ก็ใช้งานได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวกล่องนะครับ สามารถที่จะกดเปลี่ยนค่าได้ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ นะครับ มี step ให้เลือกนะครับศูนย์คือการปิดกล่องนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ คือโหมดที่เราเลือกว่าเราจะใช้นะครับ ในการเหยียบชอบแบบไหนนะครับ ส่วนโหมด A นะครับ ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ ก็คือกล่องจะคำนวณ ค่าให้อัตโนมัตินะครับ จากแรงเท้าที่เรากดไปที่แป้นคันเร่งนี้นะครับ จะคำนวณให้เลยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้านะครับรับประกันให้ ห้า ปีเต็มนะครับ ดูรีวิวได้เพิ่มเติมที่เพจ OBD SHOP นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse รุ่น เจ็ด สเต็ปกับทางร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ